ปิดหน้าโลกปิดหน้าโลก วัดตึงสายหรือวัดได้ไหม มันสิคายก่อนแล้วโดนเด้อ นั่นเห็นบ่ อยู่มาไหม นี่ครับผมชะโด ชะโดมาแล้ว ชะโดมาแล้ว เบาเบาเบา ใส่สวยๆครับใส่โล ใส่โลอัพแน่นอนครับผมโอ้ โอ้สองโลขึ้นเตา เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กิปเปอร์ไอเอาลงมาป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับผม เบิ่งเบิ่งไปเวทสิหัก
อ๋อบ่หักเลย เฮ้ยเอาถือไว้ถือไว้ถือไว้
โอ้ไปแล้วครับผมอีกคันหนึ่งโอ้กินคันต่อคัน เนียนๆเลยเนียนๆ เนียนๆเนียนๆวัดเลย เออนี่ครับตัวที่สองมาแล้ว โอ้มาแล้วครับผม
โอ้ยหลุด
โอ้ยหลุด กินตัวเนื่องครับผมอือหือเสียดายครับตัวนี้หลุดครับผม วัดบ่อเนี่ยเส้นนี้น่าจะสามโลได้ครับผม อือหือสุดยอด โอเคครับผม
หลังนั้นหลังนั้นหลังนั้น
โอ้อยู่อยู่ โอ้มาแล้วครับย้ำเนี่ยย้ำเนี่ยย้ำเนี่ย โอเค โอ้มาแล้วครับผม สวยสวยสวย สวยสวยสวยฮะ
ปะคอ ปะคอ
ชะโด
จะโดบ่
เออชะโด ชะโดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับมันจะดิด พอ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  โอ้นี่ครับผมมาแล้วชะโดไซส์สวย ใส่สองโลอัพแน่นอนครับผมน่าจะสองโลกว่าครับผมนี่ครับผมไซส์สวยๆอือหือกิปเปอร์ก็ไม่ได้มา
ระวังมือระวังมือเด้อเอาครีมเปียง ไปเอาครีมไปเอาครีมเดี๋ยวผมบอกไปเอาครีมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครีมมาเดี๋ยวเอา ครีมกับซื้อฝืด จะดูไซส์สวยๆไซส์นี่น่าจะมีสองครับผม
มีสอง
นะครับผมไป โอเค สองแต้มครับผมสุดยอด
เบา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 ยังลงไปยังลงไป ยังลงไปยังลงไป ค่อยๆค่อยๆ พอไป เดี๋ยวเดี๋ยว เสีย
โอ้ มาแล้วครับผมมาอีกตัวแล้วครับผมเต็มที่สี่ของวัน โอ้สุดยอด ชะโดใส่สวยๆเห็นแล้วครับผม อือหือ โอ้ ใส่สวยๆครับตัวนี้
อย่างขาดแค่วะ
เบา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  เบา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  โอ้ยโอ้
โอ้
ใส่นี่น่าจะมีหาครับผม ใส่นี่น่าจะมีหาครับผม ยอดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ยไม่ได้เลี้ยงของแบบกิปเปอร์วะ
บอบอลากลากขึ้นมาพี่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งขึ้นมานี่แล้วมันนี่เยอะหรอ ไอ้ลงไปอุ้มไป
บ่ยรถไปคันลงโอ้ใส่นี่หาหกขึ้นแปดสิบปุ่นละเตา ใส่แปดใส่สิบเดี๋ยวไอ้เอาแนวสั่งลงมา
โอเค
โอ้บังคับผมใส่ปลา อือหือ ใส่สวยๆแล้วครับผม อือหือ
ไปอุ้มลงไปอุ้มไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไปอุ้ม
เดี๋ยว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 เบาเบาเบา เบาเบาเบาจะดูแม่ ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาตกปลาชะโดเนาะครับเนาะ เป็นไม้ อ่างเก็บน้ำ แห่งหนึ่งเนาะครับเนาะในไต้หวันครับผม สำหรับผลประกอบการวันนี้ก็ได้ปลาชะโดมาสี่ตัวแล้วเนาะครับเนาะ อย่างใดก็ มาติดตามรับชมมาช่วงแรงๆอากาศเย็นๆจะมีปลากัดอยู่มั้งเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังใดก็ มารอชมผลประกอบการน้ำกันที่หลังนะครับผม ครับเดี๋ยวจะติดตามรับชมผลงานน้ำกันครับผม โอ้ อะไรครับโอ้ อยู่บ่อยู่บ่ อุ้ย ไปแล้ว
โอ้ยอยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ครับผม มาแล้ว เต็มสวยๆโอ้มาแล้วครับโอ้ย
โอ้ยเจ็บหัว
กัดเยียกระดุดกระดอนกระเด็นเลยครับผม ชะโดป๊อก ใส่ใส่โลนี่ละ โอ้พุ่นนะ วัดลอย
เอาวะ
สุดยอด เอาไปรถเอาไปแจก
ไปแจกละ
เออ
มาปลดไป
เย้ สุดยอดโอเคครับครับผม ชะโด ใส่สวยๆครับผม สุดยอด โอ้หมานป่าใช่ปะ
มาแม่มาแม่แต่ซ้ำไปใส่
หมานป่า ครับผม กดป่า โอ้หมานครับผมมันนี่ ชะโดใส่สวยๆ
ปวดกลางมันหรอ
บ่จม
ตัวใส่
ตาช่าง
อ่ะ
บ่บ่ก่อนนี้
ก่อนนี้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไปแล้วครับโอ้ไปแล้ว โอ้ปลากินเบ็ดครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาสั่งกับโอ้ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วุดอุ้ยไป โอ้โห โอ้โหโอ้ใส่มีใส่ครับผมมีใส่ มีใส่มีใส่ อือหือ
เขียงครับมีเขียง
มีเขียงมีเขียง อือหือนะ สุดยอดเลยครับผม
มีเขียงครับ
รอลุ้นลุ้น ลุ้นไซส์ใหญ่ๆครับผม
สองโลละ
ฮะ
สองโล
แม่นปะ เท่าไหร่ก็ดู เท่าไหร่เราก็ดู มาแล้วครับผม โอ้ทรงนี้น้ำหนักสูง น่าจะตัวใหญ่ครับผมโอ้มีมีมีไซส์สามครับผม ไซส์นี่น่าจะมีสาม โอ้ไปแล้วครับผม ฟังเสียงหลอกครับผมสเตร่าพอดีล่ะโอ้ รุ่นเดียวกันเลยเต่า
บอก
อืม
โอ้เขียวคือเร็วชิบไปชิบไป
โอ้โหโอ้เดี๋ยว นี่นี่นี่ของแท้โอ้ชะโดเขียวครับผม มาแล้วไซส์สวยๆโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่รีบ เราไม่รีบเราจะค่อยๆเล่น
หยิบเลยเนี่ย
ลากขึ้นมาลากขึ้นมาเลย
บอกว่าคลิปอยู่นี่ไหม
มาได้ครับ
ระวังตาได้ตาเจ้าของ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกัดลิ้นเดียวโอ้เปียกเลยครับเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวครับ โอ้ my god เดี๋ยวครับ ทั้งอย่างกัดสายขาดครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวครับผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตีนเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอจะมาจะมา อย่ารีบอย่ารีบ ตัวใหญ่ครับผม น่าจะมีไส้ซีไส้หาครับผม
น่าจะหาซ้ำกัน
โอ้ย เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาต
จับบ่ได้บ่คิดตัวจับบ่ได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่อาปากนะ
เปิดก่อน
ไป โอ้โหมีเก้าเนี่ยครับผมไซส์จะดูไซส์สวยๆ โอ้ไซส์ ใหญ่กว่าแขนครับผมสุดยอด
ให้เฮาละ
โอ้โอ้ไม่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 ใจเย็นลูก โอ้โห มันใหญ่มากครับผม สุดยอด โอ้ย สุดยอดครับผม โอ้ย ใหญ่จัง โอ้สุดยอด
สั่งปลาครับผม
โอ้ หายใจหก
มือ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 วางก่อน มือวางกัน สี่จุดเก้าห้าครับผมเท่ากัน
ผมสำหรับผมประกอบการเมื่อนี้นะครับนะได้ปลาชะโดมาหกตัวครับผม ใส่ ห้าโลครับผม
หาโลสองตัว
ใส่ห้าโลสองตัวครับใส่
เดี๋ยวครับ
สองโล
ของผม
น่าจะสองโลกับใส่โลหนึ่งครับผม นี่ครับผมใส่ปลาใส่งามๆใส่นี่ก็น่าจะอยู่แล้วก็ กดศูนย์บ่
กล้วยดึง
กดดินเออ ไหนดูสิ ใส่นี่อยู่ประมาณโลแปดครับผมโลแปด
โลแปดครับ
สุดยอดครับผม
โลแปดสามโลหก
ครับผม
สามโลหกสี่โลหกห้าโลหก มือนี้สิบห้าโล
สิบ สิบห้าโลครับผมได้ปลาชะโดรวมทั้งหมดสิบห้ากิโลนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จมากมายไกลกว่างเลยครับผม สภาพบรรยากาศไม้ก็งามๆเลยนะครับเนาะ นี่ครับผมเดี๋ยวก็จะเก็บปลากลับบ้านนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้มานาลี ชาแนลก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ใส่เสื้อตัวแดงให้เพิ่น